มื้อนี้ยายสิยำปลาทูเนาะค่ะ ซื้อมาเข่งหนึ่งยายก็มานึ่งอีกเนาะค่ะ นี่จ้ายายก็เตรียมเครื่องเนาะค่ะเนาะ ก็มีมะม่วงเปรี้ยว ค่ะ มีหอม มีตะไคร้พริกสองเม็ดเนาะค่ะ นี่จ้ะยำใส่มะม่วงเปรี้ยวนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะ ยายชอบกินค่ะ อันนี้ผักเนาะค่ะเนาะมีใบหูเสือ เนาะค่ะ จ้ะมี บักแข้งบ้านเฮาหรือมะเขือพวงเนาะค่ะ กระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะ มะระขี้นกค่ะ คุณหมอเพิ่นบอกให้ยายกินผักเนาะค่ะ มื้อนี้ยายสิกินผักสดนี่ล่ะค่ะ แต่ยาย ล้างทั้งเบิดสี่น้ำแล้วค่ะ ยายสิลงมือยำก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า เครื่องยายก็เตรียมแล้ว จ้ายายก็สิลงมือยำปลาทูเนาะค่ะ ยายก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แกะเอาแต่เนื้อเนาะค่ะเนาะ ระวังกระดูกอยู่ดอกค่ะเพราะเฮาสูงวัยแล้วเนาะค่ะ นี่จ้ะ ผักยายก็เรียบร้อยแล้วค่ะ มันนี้ยายก็แคะเม็ดออกเนาะค่ะเนาะ กินสดๆลองมึงมื้อนี่ นี่จ้ะ ตะไคร้พริก หอมเนาะค่ะเนาะ มะม่วงเปรี้ยว ยายก็สิใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะค่ะ เพราะยายบ่ใส่ผงนัว น้ำปลาจักหน่อยค่ะ เพราะว่าปลาทูเพิ่นก็ ส่งอยากนัวแน่ล่ะเนาะค่ะแต่ว่าเจ้านี่ ปลาทูบ่เค็มเนาะค่ะเนาะบางเจ้าก็สิเค็มเค็ม ค่ะ ยายเป็นคนที่ชอบกินยำปลาทูมากเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาก็ใส่น้อยๆเท่านั้นล่ะค่ะเพิ่มความนัวขึ้นมาหน่อยนึง ปลาทูเพิ่นก็นัวของเพิ่นแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายจะใส่ลงไปในถ้วย ในจานผักนี่แหละค่ะ วางคู่กันเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พ่อบ้านก็ เปิดธรรมะฟังเสียงดังแน่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะยำปลาทูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายจะเอาพริกมาแต่งหน้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายซื้อพริกมายายก็ล้าง พึ่งไว้เนาะค่ะ แต่งหน้าโดยพริกไผมักเผ็ดก็ กัดพริกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้ายายก็ยำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะปลาทูนี่จ้ะ ผักก็เตรียมพร้อมเนาะค่ะ พร้อมกินแล้วจ้า ค่ะยายฝากชมคลิป ให้ยายลี่แน่เด้อค่ะเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายลี่แน่ค่ะ นี่ค่ะเมื่อนี้ก็ ยำปลาทูกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าต่างประเทศในประเทศ ที่เขามาชมคลิปให้ยายลี่ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ